สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง y Travel Farm นะครับ y Travel Farm นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิมาเจอกันกับพี่น้องนะครับพอฝนตกบ่ได้ออกไปฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไกลก็เลยมื้อนี้สิมาแชร์นะครับ แชร์คลิปดีๆ ทริคดีๆนะครับสำหรับ มื้อนี้สิมาพูดถึง ยาที่ใช้รักษา นะครับยาที่ใช้รักษา โรคยอดฮิตสำหรับไก่นะครับก็คือโรคหวัดหน้าบวมนะครับแล้วก็โรคขี้ขาวพวกโรคอหิวาจั่งซี้นะครับผม เราใช้ยาตัวใดแล้วก็วิธีใช้ใช้แบบใดนะครับผมเพราะว่ามีพี่น้องนะครับหลายๆคนทักเข้ามาหาผมหลายคักเลยว่าไก่หน้าบวมไก่เป็นหวัดหน้าบวมใช้ยาตัวใดบางเทื่อ ผมก็ แนวในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับ มันส่งรูปบ่ได้เนาะเราก็บ่สามารถส่งรูปให้พี่น้องเห็นได้ว่าลักษณะเป็นจั่งซี้นะครับ บางเทื่อบอกชื่อไปแต่ว่ายามไปซื้ออยู่ตามร้านขายยาของ ปศุสัตว์เขานั่นก็สิบ่รู้ว่าเขาให้ถูกบ่ให้ผิดนะครับวันนี้ก็เลยสิมาแชร์นะครับว่ายารักษาโรคหน้าบวมโรคขี้ขาว นะครับแล้วก็อหิวาเบื้องต้นอิหยังซี้ครับโรคหวัดในไก่นะในหน้าฝนเนี่ยเราใช้ยาชนิดใดนะครับก่อนอื่นที่จะไปรับฟังฝากพี่น้องกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ข้างล่างคลิปที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งถ้าเฮาบ่กดกระดิ่งมันสิบ่แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง y Travel Farm เฮานะครับฝากทุกคนกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งนะครับที่สำคัญอีกหนึ่งกติกาผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วฝาก คอมเมนต์ข้างล่างคลิปครับเพื่อที่สิ้นเดือนวันที่1ตอนเย็นเราจะนำชื่อผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเฮานำไปจับฉลากนะครับเพื่อแจกไก่2ตัวนะครับส่งฟรีด้วยนะครับทั่วไทยนะครับ สำหรับ คลิปนี้กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากะไปชมกันเลยครับว่ายามีจักชนิดที่เฮาจะมาแชร์พี่น้องฟังมื้อนี้นะครับแล้วก็วิธีใช้ใช้จั่งใดลักษณะของ ตัวยาเป็นจั่งใดนะครับ ขวดลักษณะขวดมันเป็นจั่งใดนะครับเวลาเราไปซื้ออยู่ตามร้านขายยาก็สิได้ซื้อถูกนะครับ ไปกันเลยครับผม ครับเราก็มาเจอกันกับยาชนิดแรกนะครับยาชนิดแรกนะครับที่ผมใช้แล้วประสบผลสำเร็จนะครับ2ตัวแรก คือผมสิเลือกใช้แต่ชนิดที่มันง่ายๆนะครับเราสามารถ เฮ็ดได้ง่ายๆนะครับชนิดแรกก็คือซุปเปอร์กรีนครับขวดเป็นจั่งซี้เลยเด้อพี่น้องเด้อซุปเปอร์กรีนขวดสีเขียวๆนะครับผม เป็นยารักษาโรคหวัดหน้าบวมนะครับอหิวานะครับ ข้อดังข้อขอกขี้ขาวทั่วไปโรคหวัดของไก่ทั่วไปนี่นะครับ นี่นะครับเป็นขวดจั่งซี้รักษาพวกโรคหน้าบวมนะครับประเด็นคือโรคหน้าบวมกับขี้ขาวนะครับพี่น้องลองไปซื้อมาใช้นะครับซุปเปอร์กรีนเป็นขวดจั่งซี้นะครับ วิธีการใช้เฮาก็หยดให้ไก่กินนะครับ1หยดต่อวันนะครับ1หยดต่อมื้อนะครับหยดให้ไก่กินแล้วก็ให้เขากินน้ำตามนะครับผมเพื่อที่จะให้ยามันกระจายไปทั่วร่างกายของไก่นะครับแล้วก็1วันผ่านไปเฮาก็มาเบิ่งครับว่าไก่เฮาดีขึ้นบ่ถ้าบ่ทันได้ดีขึ้นก็กินติดต่อกันจัก3มื้อหยดให้มื้อละหยดนะครับตอนเช้านะครับพี่น้องอันนี้คือซุปเปอร์กรีนนะครับผมมีขวดลักษณะจั่งซี้นะครับอันนี้ใช้กินนะครับอันนี้ใช้กินนะครับซุปเปอร์กรีนนะครับผมซุปเปอร์กรีนมีขวดจั่งซี้นะครับผม ครับยาชนิดต่อไปก็คือ เป็นซุปเปอร์กรีนคือกันแต่ว่าชื่อซุปเปอร์กรีนพัทนะครับผมซุปเปอร์กรีนพัทยาตัวนี้ก็สิแห้งขึ้นมาจักหน่อยนะครับผมยาตัวนี้ก็จะแรงขึ้นมาจากซุปเปอร์กรีนปกตินะครับผมอันนี้ชื่อว่าซุปเปอร์กรีนพัทนะครับพี่น้องใส่รักษาคือกันได้ครับหน้าบวมอหิวาขี้ขาวโรคหวัดต่างๆโรคข้อขอกข้อดังอย่างที่เกี่ยวกับไก่นะครับใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับซุปเปอร์กรีนนะครับซุปเปอร์กรีนลักษณะการใส่งานใส่เหมือนกันกับซุปเปอร์กรีนธรรมดานะครับผมอันนี้เป็นซุปเปอร์กรีนพัทนะครับผมลักษณะการใส่งานใส่เหมือนซุปเปอร์กรีนปกติก็คือหยอดให้ไก่กินนะครับผมแล้วก็ดูอาการเขาวันต่อวันนะครับผมสำหรับซุปเปอร์กรีนพัทนะครับผมจะรักษาแต่ส่วนมากที่ผมเคยนำมาใส่ บ่เกิน2มื้อไก่สิกลับมาเป็นปกตินะครับผมแต่ว่าถ้า ตัวใดที่อาการหนักแล้วส่วนมากนะครับไก่สิรักษายากแต่ว่าก็ สามารถรักษาได้นะครับแต่ว่า ถ้าตัวใดที่เป็นหลายเราก็ยากอยู่กับการรักษาไก่นะครับพี่น้องแต่ว่ายาพวกนี้ถ้าเราเห็นว่าไก่มีอาการแล้วเราก็ควรนำมาใส่เลยนะครับอันนี้คือซุปเปอร์กรีนพัทนะครับผมวิธีการใส่ก็คือหยดให้เขากินคือกันนะครับติดต่อกันประมาณ3วันนะครับติดต่อกัน ประมาณ3วันเราสิได้เห็นว่าเขาหายขาดนะครับอันนี้คือซุปเปอร์กรีนพลัสนะครับซุปเปอร์กรีนพลัสนะครับผ่านไปแล้วสำหรับยา2ตัวนะครับ ครับ มาเจอกันกับยาตัวที่ 3 นะครับ 2 ตัวแรกสิใช้สำหรับใช้กินเนาะครับ ส่วนมากผมก็สิใช้ 2 ตัวแรกนะครับ 2 ตัวแรกใช้กิน มา 2 ตัวหลังนะครับ ใช้ฉีด เฮามาเบิ่งนะครับว่ายาตัวใดที่ใช้ฉีดนะครับ เราฉีดเข้าตรงใด ใช้ฉีดจักมื้อ เฮามาเบิ่งกันนะครับ ยาตัวที่ 3 คือยูคาฉีดครับพี่น้อง ยาชื่อว่าตัวนี้นะครับ ชื่อว่ายูคาฉีดนะครับ ยูคาฉีดกับรักษาหวัดหน้าบวม ขี้ขาว อหิวา คอขอก คอดัง ขี้เขียว ตาเจ็บ คือการรักษาโรคทั่วไปของไก่นะครับพี่น้อง แต่ว่าวิธีการใช้จะเป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้ออกของไก่นะครับ เน้นว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้ออกของไก่นะครับผม ฉีดกี่วันนะครับ ยูคาฉีดจะต้องฉีดประมาณ 3 ถึง 5 วันนะครับ เน้นเลยว่า 3 ถึง 5 วัน ตั้งแต่ดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าบ่หายขาดเฮาก็ฉีดไปจนถึงประมาณ 5 วันนะครับ แล้วไก่ก็สิดีขึ้นนะครับ ยูคาฉีดนะครับ อันนี้ใช้สำหรับฉีดเข้าที่อกไก่ สิใช้ยากกว่า 2 ตัวแรกจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเฮาต้องฉีดเข้าที่กล้ามเนื้ออกไก่นะครับผม อันนี้คือยูคาฉีด มีลักษณะจั่งซี้นะครับพี่น้องเด้อ นี่คือยูคาฉีดนะครับผม อันนี้คือยูคาฉีดนะครับผม ครับ มาเจอกันกับยาตัวสุดท้ายนะครับ คือ Big Marble นะครับ ถ้าผมออกชื่อบ่ถูกกะอ่านตามชื่อนี่เลยนะครับ มีรูปร่างลักษณะนี้ แต่ผมอ่านว่า Big Marble นะครับ Big Marble นะครับผม เป็นยารักษาโรคหน้าบวม ขี้ขาว อหิวา คอขอก คอดังคือกันนะครับ ลักษณะรักษาแบบเดียวกันทั้ง 4 ชนิดนะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ เป็นการฉีดเข้ากล้ามเนื้ออกไก่ 5-7 วันนะครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้ออกไก่ 5-7 วันนะครับผม แล้วไก่ก็สิอาการดีขึ้นนะพี่น้อง ไก่สิอาการดีขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ แต่ว่าเราต้องฉีดเข้าเพื่อที่จะให้เขาหายขาดนะครับผม อันนี้คือ Big Marble ลักษณะขวดจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนนี้นะครับผม เวลาไปซื้อ ถ้าผู้ใดย้านจำบ่ได้ก็แคปไว้นะครับ เวลาเบิ่งก็แคปหน้าจอไว้ เพื่อที่เวลาไปซื้อจะได้ซื้อถืกนะครับ แล้วก็เอารูปไปเพิ่นเบิ่งก็ได้ว่าขวดลักษณะจั่งซี้นะครับผม ตอนแรกผมไปผมก็บ่รู้ดอกครับว่ามีซุปเปอร์กรีน ซุปเปอร์กรีนพลัสนะครับผม เพิ่นก็ถามผมก็บ่รู้เรื่อง พอเฮาได้ใช้แล้วก็ผมสอบถามจากผู้รู้นะครับ สอบถามจากอาจารย์หลายๆท่านที่เพิ่นมีความรู้เรื่องไก่ ผมก็สอบถามมาแล้วผมก็นำไปซื้อ แล้วก็พอมีประสบการณ์ก็เลยนำมาแชร์พี่น้องฟังนะครับผม เราก็ผ่านไปตัวยาสี่ตัวยานี้นะครับ ที่ผมใช้ประจำฟาร์มเฮานะครับ ถือว่าเป็นยาสามัญประจำฟาร์มก็ได้นะครับผมยาตัวยาซีตัวนี้นะครับแล้วก็ยาทิฟฟี่อย่างหนึ่งนะครับเวลาฝนตกมาแห้งๆหรือพายุเข้าเราต้องหยอดยาทิฟฟี่ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไก่เป็นหวัดนะครับผม ครับกะ ผมกะเว้าให้ฟังแล้วนะครับยาทั้ง4ชนิดนะครับเดี๋ยวขอทวนอีกเทื่อนึงนะครับมียาอยู่โต4โตนะครับ1คือซุปเปอร์กรีนนะครับซุปเปอร์กรีนใช้หยอดนะครับใส่หยอดให้ไก่กินวันต่อวันเช็คอาการวันต่อวันนะครับถ้าเขาหายแล้วก็ให้หยุดกินนะครับตัวที่2คือซุปเปอร์กรีนพัทนะครับซุปเปอร์กรีนพัทก็ให้ใส่กินคือกันนะครับ2ตัวแรกนี้นะครับใส่กินนะครับเป็นยารักษาหน้าบวมขี้ขาวนะครับยารักษาหวัดหน้าบวมขี้ขาวคือกันนะครับมาถึง2ตัวหลังคือยูคาฉีดนะครับยูคาฉีดเขาต้องฉีดเข่าอกไก่กล้ามเนื้ออกไก่ 3-5 วันนะครับพี่น้อง 3-5 วันตัวที่4ก็คือบิ๊กมาโบนะครับบิ๊กมาโบกับฉีดเข่ากล้ามเนื้ออกไก่คือกัน 5-7 วันนะครับผม ครับกะมื้อนี้ก็ได้มาแชร์ทิปดีๆกะถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะให้ทาง My Travel Farm เฮาได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีจั่งซี้ต่อๆไปนะครับพี่น้องกะสิจากกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ